สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ Toyota Fotuner เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับสายลุยไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องเบนซินขับ 4 หล่อมากครับ ตัวจริงนี่ถือว่าโคตรหล่อเลยครับ แม็กยางlenso โช๊คProfender ปรับระดับได้ แม็กยางโช้คนี่เจ้าของเขาใส่มาเกือบแสนนะครับ เพิ่งใส่มาไม่ถึง2เดือน ตัวถังสวยครับ ชุดแต่ง TRD รอบคัน ถือว่าหล่อเลยครับ สีสันนี่สวยเต็มเลยนะครับ 100% คันนี้ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เจ้าของก็แต่งมาเสร็จพร้อมหมดแล้ว จัดทรงยกสูงพร้อมลุยครับ เดี๋ยวลองดูภายในกันนะครับ ภายในก็ ถือว่าสวยสะอาดครับผม เบาะหนังสวยไม่มีแตกขาด เบาะหลังนี่เหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ พับเก็บอย่างเดียว แอร์หลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รถขับดีมากครับ103 104นิ่งๆเลยครับ ไม่มีร่อนไม่มีส่าย ช่วงล่างเซ็ตมาดีมากครับ วิทยุก็เป็นจอ2ดิน10นิ้วนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์ออโต้ขับ4ใช้ได้ครบครับแผงประตูสวย มาดูรอบๆตัวรถอีกสักรอบนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ ลองมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวถังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องสวยเลยครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่มเรียบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เนี่ยครับ เครื่องเดินนิ่มๆเลยครับ คันนี้ใครหาใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ราคาเปิดไว้ที่ 349,000 บาท ตัวรถเป็นปี 05 นะครับ คือสภาพพร้อมใช้เลยครับผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ใครสนใจก็ดูรถได้ที่เทนเจนจิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ 11 12 ซอยบรมราชชนนี 99 โอเคครับ ขอบคุณครับ